สวัสดีครับ เจอกันในครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูอาการของ เวฟร้อยสิบไอครับ มาดูว่ามันมีเสียงดังครับ ถอดออกมาก็เป็นแบบนี้ครับ เสื้อสูบก็มีรอยทะลุครับ มาดูว่า เสียงแบบนี้มันเสียงอะไรครับ เสียงไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าจะมี เสียงโซ่และลิ้นหย่อนครับผม นี่ครับ มีเสียงโซ่นิดนึงครับ ไม่ดังแรงนะครับ จะดังพอได้ยินครับ นี่ครับ อาการนี้น่าจะโซ่รอลิ้นหย่อนครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองถอดออกมาดูครับว่ามันหย่อนจริงหรือเปล่าครับ จะถอดดูฝาครอบก่อนครับ แล้วเราถอดฝาครอบตัวนี้แล้วเราก็จะรู้ครับว่ามันหย่อนหรือหรือตึงครับผม พอถอดฝาครอบออกมาครับผม ถอดฝาครอบออกมาแล้ว <laughs> มีตัวนี้อยู่ด้วยครับ ยางครับ ยางอะไรนี่ครับ มาอยู่นี่ได้ไงครับ งงเลยครับ ถอดออกมา แล้วก็มี อ่า เฟืองเราลิ้นก็มีการไล่เบามาด้วยครับก็น่าจะเป็นรถวัยรุ่นที่ แต่งครับ แต่งนิดๆครับ ไม่ได้แต่งเยอะครับ เพราะว่าทุกอย่างยังดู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 ดีอยู่ครับ มาดูว่าโซ่เราลิ้นมันหย่อนเยอะหรือเปล่าครับผม แต่ดูครับ อืม หย่อนจริงด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าถ้ามัน ถ้ามันตึงมันก็จะ ไม่ดิ้นไม่ไม่ขยับง่ายอย่างนี้ครับ มันจะตึงครับ อันนี้มัน นี่คือหย่อนครับผม นี่ครับ หย่อนนิดนึงครับ เริ่มจะหย่อนครับผม นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ครับผม วิเคราะห์ก่อนที่เราจะซ่อมครับ ก่อนที่เราจะซ่อมเราวิเคราะห์ดูก่อนครับ ว่าเออมันน่าจะเป็นที่จุดไหนครับผม ก็ถูกต้องครับ วิเคราะห์ได้ถูกต้องครับว่าโซลารินหย่อนครับเริ่มจะหย่อนครับผมยังดังนิดนึงครับ เปลี่ยนก็คงจะหายครับผมก็เปลี่ยนไม่ยากครับ เปลี่ยนเราเราเปลี่ยนโดยไม่ต้องถอดเสื้อสูบครับ โดยไม่ต้องถอดฝาไม่ต้องถอดเสื้อครับ แต่ว่าเราได้แกะครับ แกะฝาครอบฝั่งแกนไฟครับผม นี่ครับ ได้เปลี่ยนก็จะหายครับผมก็จะดีขึ้นครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ใครรับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ผมก็ขอกำลังใจในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ